ไฮฮ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จอเจก็จะไปมหาลัยอีกครั้งนะคะ ทุกคนก่อนที่จะเปิดเทอมเนาะเพราะวันเนี้ยในสาขาของเจอะจัดกิจกรรมที่ชื่อว่าสานสัมพันธ์พี่น้อง ก็จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของน้องปีหนึ่งกับพี่ปีสองปีสามแล้วก็ปีสี่นะคะทุกคนวันนี้ก็จะมีกิจกรรมตลอดทั้งวันเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำผมแล้วก็แต่งตัวรีบไปมหาลัยกันนะครับผม
ชื่อยาวนิดนึงนะ จำกันด้วย จอเจ เจเล่ มิเกล นิคาซิโอ พี อาร์ สาขาของเรานั่นเองค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด รับ รับหน้าที่เนี่ย เป็นองค์การนักศึกษาด้วยนะคะ แถมยังจะเป็น Miss Congeniality อาร์ เอ็ม ยู ที อาร์ สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่ะ มากมายความสามารถจริงๆคนนี้ ภาระหน้าที่ล้นเหลือค่ะ แต่สู้ชีวิต ไม่ดีนะคะ แล้วก็ สี สีประจำมหาลัยของเรา
ทีนึง ไม่หรอ ไม่หรอ บุมบัสติกไซไอ
มึงอย่าแกล้งน้อง
กูชอบกูชอบทีมพบมากทีมพบคือเร็วจัด
เอ้ย
ตัวนะคนเนี้ย
ชอบสีเขียวสีเขียวยืนขึ้น ลุกให้ให้ว่องให้ไวไม่ว่องไม่ไวโดนทำโทษนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอร์ค่ะ สาว skinhead ค่ะ
สาว skinhead
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเนเน่
เนเน่ได้คำใบ้ว่าอะไร
ถามอะไรสิริตอบได้ค่ะ
ถามอะไรสิริตอบได้
น้องต้องไปตอบถามสิริแล้วแหละ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ อะไรนะ
ชื่อเส้น
เส้นนะ
การกระทำที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ
การกระทำที่กำลังเกิดขึ้น สวัสดีครับน้องชื่อ
ปุ๊กปิ๊กครับ
ปุ๊กฟิกได้คำใบ้ไหม
ต่างหูครับ
ต่างหู เต็มเลยอาจจะพี่รหัสหรือเปล่า สวัสดีค่ะน้องชื่อ ไอได้คำใบ้ไหม ได้ว่า
อนิจจังครับ
อันนี้จังไปบวชมา สวัสดีค่ะ น้องชื่อ น้องชื่อ
ชื่อเอิร์ธปี
อ่าเอิร์ธปีหนึ่งได้คำใบ้ไหม ว่า
ดัดฟัน
ดัดฟัน
หากันตาย
เทียบเลย
รบกวนอย่าใช้ชื่อยาวเหมือนพี่นะคะหนูเพื่อนจะจำไม่ได้เนาะ ชื่อยาวๆให้มีพี่คนเดียวพอ
พร้อมไหมคะ โอเคอ่าได้ อ่าถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ เริ่มแล้วนะคะ สองนาทีเนาะสองนาที สี่สิบ สิบ
นิวนิวคิวคาเมล มุก พี่หมิว พี่อีมใบเตย
พักเบรกเนี่ยพักไหม
นายกับนาย
สรุปแถวที่ชนะบอกคุณโดนเรื่องนี้
แจกเป็นคนนะคะ ใครจะประจำสีฟ้าคะ
สีฟ้าอยู่ไหน
พี่ยูจีนประจำสีฟ้าหน่อยค่ะ
โอเคค่ะน่าจะครบทุกสีแล้วเนาะ
พี่เมย์คะเชิญ มาแล้วเริ่มคุณคะคุณต่อให้คุณอย่ายอมคุณอย่ายอม จะปล่อยให้เพื่อนเต้นเหงาคนเดียวนะคะ พี่บาตี้มาพี่บาตี้
สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาท ของใช้ห้าอย่างทุกคนพร้อมแล้ว ซี เอฟ กดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ มุมด้านล่างขวาค่ะกดกระดิ่งได้เลยนะคะสินค้าจะหมดสต็อกครบค่ะโอเคนะคะ
เอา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 โดนชิงตัวเอาเอาเอาเกิดการชิงตัวเกิดขึ้น โอ้โห ขอแป้งเพิ่มได้นะมีนะ โอ้โห
ในทาลิปหน่อยโอ๊ยหันหันมาหันมาทางนี้ได้ไหมอะไม่เห็นไม่เห็น
ผ้าไหมที่ซื้อไว้สำหรับการตัดชุด โดยเหลือเพียงแค่หนึ่งเมตร
ตอนนี้ยาวมาก
ซึ่งผ้าไหมหนึ่งเมตร ราคาอยู่ที่ หก แปด หก
หกร้อยแปดสิบหกบาท
หกแปดหกเลขท้ายสามตัวเลขที่ออกหกแปดหก
อ้าวหกร้อยแปดสิบหกบาท หกร้อยแปดสิบหกบาทเหรียญห้าหนึ่งบาท
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ ฮะ แพง
ดิสติอยู่ไหนเอ่ย ชื่ออะไรนะ น้องถามไม่มีอะไรน้องเฉยๆน้องถามน้องอยากรู้ มีใครอยากรู้อีกไหมว่าพี่คนไหนชื่ออะไรถามไหม เดี๋ยวพี่ไปถามให้ชี้เลยชี้เลย ชี้เลยใครอยากรู้เปล่า พร้อมยัง พี่ยืนนิ่งๆค่ะตอนนี้พี่นิ่งแล้ว ให้นิ่งให้น้องเล็ง รอบแรกนะใครที่มั่นใจว่า รู้แล้วว่าพี่รหัสคือใครมั่นใจมากลุกไปป่าเลยตอนนี้เริ่ม ลุกได้เลยใครมั่นใจแน่เลยใครไม่มั่นใจนั่งก่อนเดี๋ยวรอบสอง พี่คะถ้าถ้าคนไหนไม่ใช่พี่รหัสเราเขาจะฝากแป้งคืนนะ ถ้าไม่คนไหนไม่ใช่พี่รหัสแล้วเขาจะฝากได้คืนแต่ถ้าคนไหน ทายถูก ถ้าคนไหนได้พี่รหัสแบบเร็วๆจะฝากคืน มันไม่เท่าไม่เท่าอะไรเลย ไม่ให้ด้วย ถ้าน้องฝากถูกคน ถ้าฝากพี่รหัสหนึ่งคนไปตั้งวงอีกวง เชิญ น้องคะ ใครทายพี่ถูกมารวมกันตรงนี้เลยใครทายไม่ถูกนั่งอยู่ข้างในก่อนนะ
มานะคะทุกคนนี่ก็เป็นน้องรหัสของเรานะคะน้องรหัสกับพี่รหัสเหมือนกันเลยจริตเดียวกันเป๊ะๆเออเลิศ เลิศเจอแน่ กิจกรรมสานสัมพันธ์ก็จบลงแล้วนะคะทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ